โบสถ์เรือสุพรรณหงส์เป็นโบสถ์หลังใหม่ที่เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยพระครูนันทปัญญาวิมลก็คือหลวงพ่อสุเทพนั่นเองครับอดีตเจ้าอาวาสวัดชลออีกทั้งท่านยังเป็นผู้พัฒนาวัดชลอจากวัดเก่าทรุดโทรมให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันครับผมพระครูนันทวิมลก็คือหลวงพ่อสุเทพนะครับผมได้เห็นเรือหงส์ลอยมาอยู่หน้าพระอุโบสถหลังเก่าที่ท่านจำพรรษาอยู่จึงทำให้ท่านอยากจะสร้างเรือสุพรรณหงส์นี้ขึ้นแต่เมื่อคิดถึงประโยชน์ใช้สอยแล้วหากสร้างเรืออย่างเดียวอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนักท่านจึงคิดสร้างโบสถ์ไว้บนเรือสุพรรณหงส์ก็จะได้ใช้ประโยชน์ทางด้านพุทธศาสนาท่านจึงให้บรรดาลูกศิษย์ออกแบบการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับชื่อวัดชลอครับมีข้อสันนิษฐานมาของแหล่งที่มาว่านะคำว่าชลอนี้สันนิษฐานมาจากสมัยก่อนการจราจรคับคั่งครับทางน้ำและกระแสน้ำในคลองบางกรวยค่อนข้างเชี่ยวคนแถวนี้จะตะโกนให้ว่าช้ารอครับผมให้กับเรือที่สัญจรไปมาจนล่อนเสียงกร่อนคำกลายเป็นชื่อวัดแห่งนี้ครับก็คือวัดชลอนั่น